โจทย์วันนี้ครับเป็นภารกิจที่พี่พงษ์กับรายการถ่ายทำล่วงหน้าแล้ว เพื่อจะท้าทายกรรมการครับ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอร่อย หอยเสียบมีทุกฤดูกาลไหมครับ หรือบางช่วง
มันมันเป็นบางช่วงครับผม
บางช่วงนะครับ จะได้ชิมหรือไม่อยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ อ้าวนี่นี่
ครูต้องเล่นเกมครับ
มาไป
ลงมาลงมาตรงๆ
ลงตรงๆนะ
Three.
สวัสดีครับผมชื่อสมพงษ์ตู้น้อยครับชื่อเล่นชื่อพงษ์ครับอายุห้าสิบสามปีอ่าอยู่จังหวัดเพชรบุรีทำอาชีพประมงทำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับมันสืบสานมาจาก พ่อแม่โดยตรงเลย ออกมาแต่เล็กแต่น้อยก็ออกมาเก็บหอยหาปูหาปลา แล้วแต่ว่าออกไปจะไปเจอกับอะไรเข้าครับ
โอ้โห
เช้าขึ้นมาเวลาถ้าเราเราออกทะเลนี่คือ สามโมงเช้า ช่วงจังหวะที่เราตื่นขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะมาช่วยเมียทำงานแต่ว่าบางครั้งถ้าว่าอยู่ว่างๆก็ทำขนม ผมอยู่กับเมียมาเนี่ยสองคน เวลาผมท้อผมเหนื่อย ก็คือมีเมียให้กำลังใจแล้วเวลาเขาเหนื่อยผมก็ให้กำลังใจเขา มันก็มีความสุขดีอะไม่ได้มีทุกข์มีอะไรคือเราอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆ ทะเลนี่มันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้บางวันก็ไม่ได้อะไรมาเลย ลงทุนไปแล้วไหนจะค่าน้ำมันค่าของกินค่าอะไรพวกนี้ ถ้าไม่ได้อะไรมาเลยก็คนเรามันก็ท้อแท้นะ แต่ว่ามันก็ต้องสู้ครับเพราะชีวิตผมอยู่กับตรงนี้มาตลอด ถ้าให้ผมคิดจะทำอาชีพนี้ไปถึงตอนไหนเมื่อไหร่ ผมคิดว่าก็ทำกันจนฟ้าว่า จะไม่ไหวกันไปข้างหนึ่งนะครับ ถึงจะยึดไปเอง
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
ับ
บ
ผมชื่อสมพงษ์ตู้น้อยครับอายุห้าสิบ ห้าสิบสามปีครับผม ชื่อเล่นชื่อพงษ์ครับ
ค่ะ
เป็นคนเพชรบุรีเรียนจบป
อ๋อ
สี่ ครับผมทำอาชีพประมงครับ
ค่ะ
ครับ
พี่พงษ์วันนี้ พาแฟนมาด้วยป่ะคะเนี่ย
มาไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม
เขาต้องอยู่เฝ้าพ่อครับผม
อ๋อ
อืม
พ่อแกอายุเยอะแล้วแกไม่ค่อยจะอยู่กับใครครับ
ส่งใจมา ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
นะคะเป็นชาวประมงด้วย
ครับผม
หาอะไรได้บ้างคะเวลาออกไปเนี่ย
ก็เก็บหอยอะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นหอย
เก็บหอยเสียบหอยแครงครับผม
อ๋อ
แล้วอุปกรณ์ในการในการหาเนี่ยคือกระดานเหรอพี่พี่พงษ์
ใช่ครับ เป็นกระดานถีบแล้วก็ถัง แล้วมีไม้เขาเป็นไม้แผ่นสี่เหลี่ยมแต่ว่าจะยาว
อืม
เอาไว้นอนเวลาเรานอนทาบลงไปครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ใส่เป็นแบบถุงมือ แต่ว่ามันไม่ใช่ถุงมือเป็นผ้าเป็นนิ้วๆอ่ะ ใส่ใส่ทีละนิ้วครับ
อืม
แล้วก็เอายางรัดเอา
อ๋อ
เอายางรัดยางรัดเหมือนกับว่าไม่ให้หอยบาดนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแสดงว่าหลักๆนี่จะอยู่หาบนบนชายเลนบน
เพราะว่า ครับผมบน
มากกว่าในทะเล
บนเลนครับบนเลน
แล้วรายได้ล่ะคะรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ มันเอาแน่นอนไม่ได้นะทะเลเนี่ยคือว่าวันสองสามร้อย สามสี่ร้อยแล้วแต่ว่าใครใครที่ที่เก่งเขาก็ได้เยอะหน่อย
เคยได้แบบอย่างมากสุดเนี่ยเคยได้สูงสุดเท่าไหร่และน้อยสุดเคยได้เท่าไหร่คะ
สูงสุดห้าร้อย
ค่ะ
น้อยสุดคือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเลยเหรอ
ใช่ครับผม ต้องกลับบ้านทั้งหน้าเหี่ยวๆอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อแล้วพอกลับบ้านไปหน้าเหี่ยวๆอย่างนี้เจอภรรยาว่าไงกันบ้างคะ
ก็คนทะเลจะไม่ว่าอะไรครับถ้ามีมรสุมอย่างนี้แต่ถ้าไม่มีก็เอาเรื่องนะครับ
<laughs> ยังไงยังไงไหนเล่าให้ฟังสิ
ใช่ก็คือว่าพอถ้าไม่ได้อะไรกลับมา วันนี้ไม่มีอะไรมาเลยเหรอก็ลมลมชิวฝนตกอ่าไม่เป็นไรกลับมาเมียทำขนมขาย
อ่า
อ่า
อ่าผมก็วิ่งไปส่งตามบ้านก็วิ่งไปส่งส่งส่งให้เขา
อ๋อเมื่อกี้เห็นดูใน
อ๋อ
วี ที อาร์ ค่ะบอกว่ามีภรรยาเป็นเหมือน แรงใจให้กันและกัน
ใช่ครับแรงบันดาลใจครับผมคือเราไม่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 ต้องเถียงกันไม่ต้องทะเลาะกันคือบางครั้งก็ถามว่า
อ่า
เหนื่อยไหม เราก็รู้ว่าเราเหนื่อยเราก็ต้องถามเขาด้วยว่าตัวเขาเหนื่อยไหม
อืม
ต่างคนมันก็ต้องต่างให้กำลังใจกันครับจะอยู่ๆแบบเฮ้ยวันนี้เหนื่อยนะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ครับคือถ้าเราให้กำลังใจกัน
อืม
เรื่องที่ที่ไม่ดีมันก็จะไม่เกิดครับผม
โอ้เยี่ยมมาก
นี่อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญมาก
เนาะ
แล้วเราเราเคยรู้สึกไหมว่า เฮ้ยชีวิตเราอะลำบากไหมครับ
ชีวิตผมลำบากอยู่พักหนึ่งครับตอนที่ลูกยังเรียนหนังสืออยู่ คือทะเลออกไม่ได้
อืม
เงินโรงเรียนลูกก็ไม่มี จะ น้ำมันเงินจะซื้อน้ำมันยังไม่มีเลยน้ำมันไปทะเลอ่ะ
อืมต้นทุนไม่มี
ก็ต้องไปไปยืมเข้ามานะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปไปกู้หนี้ยืมสินใครคือยืมยืมพี่ๆน้องๆอ่ะ แต่ว่าหลายครั้งเข้าเขาก็ชักมองหน้าแล้วนะเก่าเก่าไม่ให้ใหม่มาเอาอย่างเงี้ยมันก็
อืม อ่า
แย่อยู่นะ
แล้วแล้วผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไงคะพี่
ก็คนเรามันต้องอดทนนะครับ จะมาเดินหนีกันเฉยๆมันไม่ได้นะ
อืม
ไอการที่เดินหนีไปเนี่ยคือเราไม่ยอมรับอะไรเลย
อืม
ถ้าเราเรายอมรับตรงนี้ได้เราอดทนเรื่องตรงนี้ได้ปัญหามันจะไม่เกิดครับ
อืมจริงค่ะจริงเนาะยอมรับความจริงแล้วก็แก้ปัญหากันไป
ใช่ครับผม ใช่
เนาะ
ผม ช่วงระยะที่ผม แต่งกับเมียผมไปใหม่ๆสี่ปีโดยที่ไม่มีอะไรเลย
อืม
หกล้มหกลุกกันมาตลอด แต่ถามว่าสู้ไหมสู้ครับ
อืม
ขอสู้เพื่อครอบครัว
อืม โอเคงั้นวันนี้นะคะพวกเรา น่าจะได้ดูความสามารถที่เกี่ยวกับ
ใช่
วิถีชีวิตของพี่พงษ์แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วความฝันที่พี่พงษ์อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
อ่าผมอยากได้เงินทุนไปซ่อมเครื่องครับ เครื่องยนต์เรือที่ว่าแบบของผมนี่มันเสียบ่อยครับ
อ่า
มัน ซ่อมทิ้งสามพันนะสองพันสามพันนะครับมันมั้นมัน
โอ
โอ้
สาหัสสากันมากครับ
โอเคค่ะเอา
จนแบบมันไม่รู้จะเอายังไงแล้วอ่ะ
ครับ
อ่า
มาไปเตรียม ต่อทุนนะคะ
ครับผม
แต่ต้องโชว์ความสามารถก่อนนะ
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
พี่พงศ์สวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากที่มารายการนะครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากทีมงานทำข้อมูลเกี่ยวกับพี่แล้วก็เราชอบมากอะจังหวะที่พี่ออกเรือแล้ว ที่ที่พี่ไปมันเป็นโคลนอะ
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังมันตะกุยแบบมันไม่ไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมพี่
มันมันมันปนเลนอ่อนๆครับผม
มันปนเลนมาปลื้ดไปเลยมันเป็นวิถีชีวิตที่ที่เราอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เกิด
ใช่ครับผม
ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากครับแต่ก็เป็นฤดูกาลถูกไหมครับบางบางช่วงมีสิ่งนี้บางช่วงมีสิ่งนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วนี่แหละครับคือโจทย์แรกในวันนี้ที่เราจะท้าทาย กรรมการครับ
ฮะ
ฮะ
โดยมีพี่พงษ์ร่วมมือกับรายการพี่พงษ์ครับรบกวนยืนข้างน้องโตครับ โจทย์วันนี้ครับเป็นภารกิจที่พี่พงษ์กับรายการ ถ่ายทำล่วงหน้าแล้วเพื่อจะท้าทายกรรมการครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอร่อย
โอ้
อาหารท้องถิ่นซีฟู้ด
อืมอืม
จะมีกรรมการที่ได้กิน
โอ้ยอย่าง
อืม
และ
ของโปรดซะด้วย
ไม่ได้กิน
อย่างนี้ตั้งใจแข่งกันมากเลยนะครับทั้งเรื่องของกินเนี่ยครับ
เต็มที่นะครับ พร้อมชิมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
โจทย์แรกมาครับ ท่านผู้การครับนี่คือโจทย์แรกของเราเกมแรกของเราครับที่เลนนะครับมันจะมีรูที่สัตว์อาศัยอยู่ ท่านต้องเสี่ยงดวงแล้วครับเลือกหมายเลขใดท่านจะมีลุ้นกับเมนูนั้นๆครับ ครูกับพี่โต ใครก่อนเอาครูก่อน ครูเลขเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งค่ะ
พี่โต
สองครับ
สองพี่โก้
สามครับ
หนึ่งพี่โก้ว่าคืออะไร
ดูยังไม่เห็นไม่ไม่ชัดเลยว่ามันมันเป็นรู
คือเดาเดารูเขาไม่ออก
เดาไม่ออกแต่ว่าไอ้สองเนี่ยเหมือนทีมงานเอาเท้าไปเหยียบทรายเล่น
อันนี้คืออันนี้คือเดาว่าทีมงานเท้าเหยียบ
เดาว่าเท้าเอาเหยียบเท้าเป็นแบบบุ๋มๆหน่อยแล้วเอาน้ำมาแล้วก็แบบถ่ายรูปมา
อันนี้คือเดาทางทีมงาน ลองดูลองดูลองดูเฉลยนะครับเริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่พงษ์ลงเรือแล้วครับ เครื่องนี้ใช่ไหมครับมันมันทรุดโทรมนะ
ใช่ครับผม
กี่ปีแล้วครับพี่พงษ์
ก็ เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบปีนะโอ้เขาอยู่กับเรานานเลยเนาะ เนี่ยฮะดูเห็นโคลนไหมฮะเห็นโคลนไหมภาพมันแบบ
โอ้โห นี่ นี่คือทะเลเหรอ
มันเป็นวิถีชีวิตจริงๆฮะมันเป็นเลนน่ะ
โอ
ใช่ครับผม
้
อ๋อมันมันแทบจะไม่ใช่แม่น้ำแล้วอ่ะ
เนี่ยครับดูครับ
อันนี้ขึ้นบนบนเลนอันนี้อันนี้ยังวิ่งอยู่ในร่องน้ำครับผม
จากจากบ้านเราไปจุดเป้าหมายนี่เดินทางไกลไหมพี่พงศ์
ไกลครับผม
ประมาณสักกี่นาทีครับ
ก็เกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับผม
เอาละครับนี่คืออาวุธของเรานะครับ
ใช่ครับ
นี่คือไม้กระดานถูกไหมครับ
ใช่ครับนี่ถังครับ
ผมถามนี่สิครับว่าที่เราใช้ไม้กระดานเพราะว่าถ้าเดินมัน
มันจะมันจะยุบลงไปครับ
มัน อ๋อมันยุบมันยากกว่าถ้าไม้กระดานมัน
ใช่ครับผม มันง่ายฝ่าครับ
เร็วกว่า
สำสำหรับเราเนี่ยไม้กระดานนี่คืออุปกรณ์ที่ช่วย
ใช่ครับ
ลดแรงเราในการเดินทาง
ใช่ครับ
ชมต่อครับ แต่ทีมงานบอกผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเดินทาง เนี่ยครับรูหมายเลขหนึ่งครับ รูหมายเลขหนึ่งของครูเงาะนะครับ
อุ้ยมีดักอะไรด้วยเหรอ
คืออะไรครับมันมีขุยๆเห็นไหมครับครูเป็นทรายที่แบบเหมือนกับขุยๆอยู่ฮะ
อืม
ตอนนี้พี่พงษ์ใช้อะไรกดไว้
ใบพายครับผม
กดกดกดอะไรครับ
ปิดปิดรูไม่ให้มันส่วนกลับไปครับ
อ่าปิดรูไม่ให้เขาสวนหนีครับคือเขาหนีได้ด้วยเขาหนีได้ด้วยครับ
อ่า
เนี่ยมีดักทางด้วยอ่ะ
เนี่ยเวลาพอเราเราย่ำถ้าเราไม่เอาพายปิดเดี๋ยวเขาจะส่วนกลับมาหาข่าครับผม
เราย่ำต้นเขาอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
และตอนนี้ ขึ้นมาแล้วครับ
มาแล้วครับปลาดุกทะเลครับ
ปลาเหรอ
ปลาดุกทะเล
นี่เขาเรียกอะไรครับ
ปลาดุกทะเลครับผม
ทะเลเหรอ
ปลาดุกทะเลนะครับ
อุ้ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
โอ
โอ้ใหญ่มากใหญ่
้
นี่มัน
มาก
ตัวเบลอเลยแล้วทำไมรูมันเล็กกันนั่นน่ะ
โอ้กัดมือผมด้วย
พี่พงษ์ครับปลาดุกทะเลถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเราเอาไปขายเราได้กี่บาท
ร้อยยี่สิบครับผม
ตัวนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะท่านผู้การครับ
ถ้าโลละโลละร้อยยี่
อ๋อโลตัวนี้โลละหนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าถ้าตัวนี้น้ำหนักเขาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณโลครึ่งครับผม
ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโดยประมาณ
ใช่ครับ
เมนูปลาดุกทะเลพี่พงษ์จะทำเป็นเมนูอะไรไปชมกันนะครับ นี่ครับนี่ใครเตรียมให้เราแฟนไหม
ครับผม
แฟนเตรียมให้นะครับ น้ำอะไรสีขาวๆครับ
กะทิครับ
โหกะทินะครับใส่อะไรลงไปอะครับ
ใส่ปลาดุกครับผม
อ๋อ นี่แฟนเราเนาะ
ใช่ครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ต้มข่าไก่
ชื่อเขียวครับ
พี่เขียวนะ
ต้มข่าปลาดุก
อืมขาปลาดุก
ข่าไหม
ใช่ครับ
ต้มข่าปลาดุก
ปลาดุก
อ๋ออุ้ยดูดิครับเดือดปุดๆเลยครับ
ต้มข่าปลาดุก
เนื้อเขาเป็นยังไงครับกรุบๆไหม
ใช่ครับเพราะว่าปลาใหญ่เนื้อมันจะเหนียวเหนียวออกหน่อยครับ
เมนูนี้นะครับก็คือต้มข่าปลาดุกทะเลครับ
เย้
ครูครับพี่ซุปเกริ่นแล้วว่าจะมีกรรมการที่ได้ชิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และไม่ได้ชิมจะได้ชิมหรือไม่อยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ อ้าวนี่นี่
ครูต้องเล่นเกมครับ
คะ
ต้องเล่นเกมครับครูครับ
นี่นึกว่าได้ไปแล้วนะ
ยังยังยัง
หันไปขอบคุณแล้วนะคะ
ยัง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 คือจะได้ชิมหรือเปล่าต้องเล่นเกมครับรบกวนครูที่กลางเวทีครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ๊ยตายละ
กลางเวทีครับ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
พี่พงศ์ครับเชิญครับ
เอาแล้ว
มันอะไรกัน
ทีมงานครับเกมมาครับ
เออไม่จับสิ
พี่ซุปมั่นใจว่าครูช่างสังเกต
ไม่จับหรอก
อุ้ย ถามจริงนี่จะเล่นเกมนี้กับครูเงาะจริงเหรอ
ครูครับครูต้องยืนประมาณนี้ครับ
ไม่พี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก
แล้วก็ครู
ครูเขาต้องเล่นเหรอ
ครูสามารถ ล้วงลงไปเงี้ย
เออ
แล้วครูก็
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้
ไม่ใช่พี่ตุ๊กแล้วมันมันมันไม่กัดเหรอ
ไม่ไม่กัดคุยละคุยกับเขาละคุยกับเขาแล้วว่าให้เชื่องที่สุด
ไม่พี่ มันไม่ตลกนะพี่
ให้ช่วงที่สุด
พี่
แล้วครูทาย
คือยังไงคะยังไงคะให้จับไป
คือครูครูครูล้วงมือลงไปเงี้ยปั๊บแล้วครูก็สัมผัสแล้วครูก็คิดว่าใช่ไม่ใช่
พี่ตุ๊กครับเดี๋ยวนะต้องจับทุกอันเลยเหรอ
ไม่งั้นจะรู้ได้ไงอ่ะว่าตัวไหนใช่ไม่ใช่อ่ะ
ฮ่า
จับทุกอันเลยเหรอ
ใช้คำ
พี่ตุ๊ก
ใช้คำว่าสัมผัสสัมผัส
เฮ้ย พี่ซุปง้อเอง นี่ไม่ใช่โก้นะ นี่ง้อ
สัมผัสสัมผัสไงครูสัมผัส แล้วครูทายว่า กล่องไหนคือปลาดุกทะเลถ้าครูทายถูกครูได้ชิม
เราก็ต้องจับตรงหัวเขาเนาะเราก็
ครูแต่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 ถ้าครูทายไม่ถูกเนี่ยอีกสองท่านได้ชิม ครูครับครูจะเริ่มจากกล่องไหนก่อน
เออเลี่ยงๆไปเลย
ครับ ค่อยๆนะครู
เอามาค่ะ
เอานะครับ เชิญครับ
ยังไม่ลงไปเลย
มันก็คือปลา
ลงไปอีก ลึก ลึกอีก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 
กูอย่ามองกูอย่ามองกูอย่ามอง
ลึกอีกนิดนึง ลึกอีก
ไม่ได้เปียกใส่เหมือนกัน
ตามหน่อยครูตามหน่อย
นิ่ม เอาแล้วเอาแค่นี้แหละนิ่มแล้วนิ่ม
คิดว่าใช่ไหมครู
จะไม่รู้หรอ
ยังไม่มั่นใจ
เอาให้มันโดนให้มันจบจบไป
ตัวนี้ครู
เอามาไป
ลงมาลงมาตรงๆ
ลงตรงตรงนั้น เสียอาการว่ะ อุ้ย เอาล่ะถือว่าโดนละ คือคือ
อ่า
เราไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
เอาให้มันจบจบ
หนูแนะนำว่า อันนี้ต้องจับให้เต็มมือเพราะถ้าไม่เต็มมือมันไม่อยู่ ทั้งฝั่งขวาครับทั้งฝั่งขวา
อ่าครับลงลงตรงๆครับลงลงตรงๆลงตรงๆลงตรงๆเลยครับ อีก
รูปรูปรูปอ่ะ
ครูครับลองลองใช้ความรู้สึก ลองใช้ความรู้สึก ครูคิดว่าสามตู้เนี้ย
ผิวอะผิวอะลูก
ตู้ไหนอะใกล้เคียงที่สุดในความคิดเรา
ผิวอะ ผิวมันอะ
อันนี้คล้ายๆกันเลยอ่ะ
อ๋อสองตู้นี้คล้ายๆกัน
อันนี้ก็คล้าย <laughs> แต่ว่ามันไปเจอขอบแต่ไม่รู้ว่าเป็นการสะบัดสะบิ้งจนไปเจอขอบตู้อะไรเองหรือเปล่า
เออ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 
ใช่ใช่ใช่
แต่มันมีขอบมันมีขอบมันมีขอบ
ครูคิดว่าตู้ไหนน่าจะเป็นปลาดุกทะเล
งอว่าอันนี้แล้วกันค่ะ
ครูคิดว่าตู้นี้เนาะ
ค่ะ
กล่องนี้ตู้นี้นะครับ
ค่ะ
ครูเงาะเก่งมากถูกต้องครับ
เมื่อกี้กูโดน หัวใช่ไหมคือโดนหัวใช่ไหม
ใช่ โชคดีที่ครูแตะลงไปแล้วโดนหัว
ก็
เออมันเลยเดียวโดนก็มันแข็ง
ช่วยกันไงครับถึงบอก
เนี่ยแล้วมีคนบอกให้ครูจับเต็มมือครูจำได้ใช่ไหม
จำได้
จำได้นะเออ
จำมันได้
ที่ที่พยายามบอก
อย่าไปแบ่งเขา
ที่พยายามบอกครูให้ลงมาตรงๆก็เพราะอยากให้โดนหัวก็ได้รู้ว่าอ่า
นี่พยายามทำคะแนนพยายามทำ
นี่ช่วยแล้ว
ใช่
คะแนนคงจะอยากกินคงจะอยากกิน
อภิชาติแต่เพื่อน เดี๋ยวแบ่งให้
คงจะอยากกินเอางี้ครู
ไม่ลุ้นลุ้น
ครูสามารถเลือกเพื่อนที่ได้ชิมได้หนึ่งคนครูอยากให้เสิร์ฟใครอีกคนครับ
คุณโตค่ะ
เสิร์ฟต่อและครูเงาะครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครูครับ
โชคดีนะหนูเป็นคนที่ ไม่ชอบกินต้มข่าชอบกินต้มยำมากกว่า
อ๋อถ้าเป็นต้มยำนี่จะเสียดายต้มข่าไม่เสียดายเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เจ็บคอจากการกรี๊ด ขอชิมน้ำก่อนนะคะ อืม ถึงเครื่องเนื้อเนื้อแบบเนียนมากเลย
ใช่ครับ
เด้งเด้ง
พี่
ถ้ามีข้าวสวยแล้วราดน้ำข้าวสวยนะโอ้โห
เดี๋ยวให้ทานต่อในห้อง
อุ้ยดีอะดี
เต็มสิบคะแนนสักกี่คะแนนดีครับ
เอาไปสิบเลยค่ะ
สุดยอดครับพี่พงษ์ครับสิบคะแนนเต็มครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป สอง ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ